สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง GSPTA หรือกายซิงเพทิสออนั่นเอง วันนี้เราจะมาพับกงจักรกันนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดพับเสร็จมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ อย่างเท่ เอาล่ะครับ ถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เอาล่ะครับ เราจะมาเริ่มพับกงจักรกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดไหนก็ได้ครับแปดใบ คราวนี้ผมจะใช้เป็นแบบสองสีนะครับ งั้นเรามาเริ่มเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราพับเป็นแบบนี้ก่อนครับ สามเหลี่ยม จากนั้นกางออก แล้วก็พับสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งครับ จากนั้นก็กางออก แล้ว ตรงนี้พับเป็นหัวมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ พอเสร็จแล้ว ให้ นำตรงจุดตรงนี้ มาทบพับทบกับมุมนี้ครับ จากนั้นก็กรีดไปเลยครับ นี่ครับเราก็จะได้ชิ้นส่วนหน้าตาแบบนี้ครับทำชิ้นส่วนแบบนี้แปดอันครับ ถ้างั้นผมจะกรอไปเลยนะครับเอาล่ะครับ เราได้ชิ้นส่วนทั้งแปดชิ้นมาแล้วครับ นี่เลยครับ เยอะมาก เอาล่ะครับ วิธี พับก็คือให้ตั้ง สีกระดาษสีนี้ไว้ครับ ไว้แนวแบบนี้ จากนั้นนำกระดาษสีนี้ตั้งไว้แนวแบบนี้ครับ แล้วเอามาซ้อนกันเลยครับ แบบนี้ จากนั้นตรงจุดนี้ให้พับเข้ามาครับสองด้านเลย นี่ครับ จะได้แล้วครับ จากนั้นก็ดึงเข้ามาแบบนี้ครับ จะได้สองชิ้นแล้วครับ และทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะกอไปจนถึงชิ้นที่เจ็ดเลยนะครับ เอาล่ะครับ แล้วเราก็พับมาจนถึงชิ้นที่เจ็ดแล้วนะครับ นี่ครับ พอชิ้นที่เจ็ดมันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เดี๋ยวชิ้นที่แปดจะมีขั้นตอนยุ่งยากนิดนึงนะครับ คือก็ไม่ไม่ค่อยยุ่งยากหรอกครับ แต่ว่ามันผมคิดว่ามันยุ่งยากสำหรับผม ก็ทำเหมือนเดิมครับ แบบนี้ครับ แล้วเอาตรงปลายแหลมนี้มาซ้อนกันแบบนี้ครับ จากนั้นก็ พับไปเลยครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ จากนั้น นำปลายแหลมนี้มาซ้อนกันครับ ให้ซ้อนไปกึ่งกลางเลยครับ แล้วตรงนี้ครับ จะมีที่ให้ จะมีที่ให้พับอยู่หลายจุด แต่เราจะพับแค่จุดนี้ครับ นี่ครับ ผมจะกางออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับ พับแค่จุดนี้นะครับ ไม่ต้องพับเลยไปจนเกินกึ่งกลางนะครับ นี่ครับ จากนั้นพอทำออกมาได้เสร็จแล้วจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แต่เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่กงจักรนี่นา แต่พอทำแบบนี้นะครับ แตนแตนกลายเป็นกงจักรเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะครับ และเราก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการพับกงจักร ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ